วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เกจิอาจารย์ชื่อดังครูบาน้อยสิริสังวร ส่วนพระประธานครับ หลวงพ่อเพชร อุดมทรัพย์ สมปรารถนา วัดดังวัดสวยแห่งนี้อยู่ที่อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ผมได้ไปที่วัดนี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มันเป็นวัดที่ก็บอกสุดยอดของเชียงใหม่เลยล่ะ งดงามมากครับ ด้วยสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ แล้วก็มีเครื่องเงิน โอ้โห คืองามจริงๆ ถ้าไม่ได้มาเห็นด้วยตาเนี่ย จะไม่รู้สึกเลยว่า โอ้โห ทำไมงามขนาดนี้ คือถ้าเราเป็นคนไทยและเป็นชาวพุทธเนี่ย ถ้าได้มาที่เนี่ย จะรู้สึกเลยว่า โอ้โห ปลื้มปิติอะ ปลื้มปิติอย่างบอกไม่ถูกโอ้ย งดงามจริงๆ งาม นี่ท้าวเวสสุวรรณ ครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เรียนเชิญ วิรูปักษ์ เทพวิรูปักษ์ อันนี้เทพวิรุณหก วัดศรีดอนมูลเป็นวัดเก่าแก่นะครับ เดิมเป็นวัดร้าง เอ่อ ชื่อวัดเดิมเนี่ยชื่อวัดพระเจ้าก้นกึ่งนะครับ ก็คือเป็นชื่อวัดเดิม เดิมเนี่ยเป็นวัดที่รกร้าง มีพระพุทธรูปมากมายกระจัดกระจาย ต่อมาช้างป่าก็ทำมาหากินนะครับ ช้างป่าก็เข้าบุกเข้ามาในวัดนี่แหละ แล้วก็เอางาเนี่ยงัดพระพุทธรูปที่ล้มระเนระนาด จนฐานพระพุทธรูปเนี่ยชี้ฟ้า พระเศียรทิ่มลง ก็เลยเรียกว่า เอ่อ พระเจ้าก้นกึ่ง ต่อมาก็ได้รับการบูรณะเรื่อยมานะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นวัดที่อยู่บนเนินนะครับ ก็จึง เอ่อ ชื่อว่าวัดศรีดอนมูลครับ ศรีดอนมูล ดอนก็คือที่ดอนแหละครับท่านผู้ชม ภายในพระอุโบสถเนี่ยงดงามมาลังมาเลืองมากเลยครับ กว้างใหญ่ แล้วก็สร้างแบบสีสันเนี่ย โอ้โห ตระการตาครับท่านผู้ชม เอ่อ พระหลวงพ่อเพชรนี่ก็ใหญ่โตสง่างาม เป็นที่เคารพสักการะนะครับ ของประชาชนชาวพุทธทั่วไปครับ จากการอ่านประวัติของผมเนี่ยนะครับ หลักฐานว่าวัดณวัดนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาในสมัยของพระเจ้าติโลกราชนะครับ ต่อมาเกิดสงครามพม่ายกทัพเข้ามาตีเมืองเชียงใหม่ ทำให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดระส่ำระสาย ชาวบ้านต่างพากันหนีตายวัดแห่งนี้จึงรกร้างขาดการทนุบำรุง หลายร้อยปีต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้ากาวีละก็ได้เข้ามากอบกู้เอกราชอิสรภาพด้วยการขับไล่พม่าข้าศึกออกจากล้านนา แล้วก็ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าเมืองเชียงใหม่ทรงพระนามว่า เจ้าพระยาวัชิรปการ แล้วก็ได้ให้แสนพิงยี่ แสนพิงยี่เนี่ยเป็นแม่ทัพขึ้นไปตีเมืองเชียงแสน และแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ก็เลยกวาดต้อนผู้คนจากเมืองเชียงแสนเนี่ยมาจำนวนมาก พระเจ้าเมืองเชียงใหม่ขณะนั้นจึงได้ให้พระยาชมพูนะครับ เป็นหัวหน้านำผู้คนจากเมืองเชียงแสนที่กวาดต้อนมันนั้นเนี่ยไปหาที่สร้างบ้านเรือนให้ใหม่ในบริเวณบ้านยางเนิง ซึ่งเป็นอำเภอสารภีในปัจจุบันนะครับ พระยาชมพูพร้อมด้วยชาวเชียงแสนก็ได้เข้ามาตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ทางทิศตะวันออกของบ้านยางเนิง เห็นว่าเป็นทำเลที่ที่ดีต่างกันพาหักร้างถางพงแล้วก็สร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ก็พบวัดร้างอยู่สองวัด วัดอยู่ทางทิศเหนือ ชาวพระยาชมพูได้บูรณะก่อสร้างขึ้นใหม่ให้ชื่อว่าวัดพญาชมพู ส่วนวัดร้างที่พบทางด้านทิศใต้อาจเป็นวัด ที่มีชัยภูมิเหมาะสมเนี่ยนะครับ ก็เป็นวัดอยู่ที่ดอนพูนขึ้นมา เป็นเนินสูงชาวเชียงแสนจึงบูรณะและก็ให้ชื่อวัดว่า วัดศรีดอนมูล เจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับนะครับ ก็คือเป็นวัดร้างที่ถูกชาวเชียงแสนที่ถูกกวาดต้อนมานะโดยเจ้าพระยาเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ก็มาสร้างวัดขึ้นจากวัดร้างเดิม อันนี้ก็คือเป็นประวัตินะครับ ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมไปชมวัดนี้ก็ตื่นตาตื่นใจ ก็รู้ว่าเป็นประวัติวัดที่เก่าแก่นมนานมาทีเดียวครับ เป็นวัดที่ ชาวพุทธนะครับ ไม่ว่าชาวไทยจากภาคเหนือหรือชาวไทยจากภาคอื่นๆเนี่ยพูดถึงวัดสวยของสารภีแล้วก็ต้องนึกถึงวัดนี้เลยครับ เขาบอกว่าคนเชียงใหม่เขาบอกว่าเป็นวัดที่งดงามมากอันดับหนึ่งของเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วที่เชียงใหม่เนี่ยมีวัดที่งดงามมากมายคงไม่สามารถจัดอันดับได้ว่าอันไหนหนึ่งสองนะครับ แต่ว่ามันสวยทุกๆวัดเลยครับ เป็นศิลปะล้านนาที่งดงามมากจริงๆครับท่านผู้ชมเนี่ยพระอุโบสถภายในเนี่ยเสามรังเรืองมากตะลึงลานในความงดงามเลยครับ ในการออกแบบแล้วก็แสงเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ย พระประธานใหญ่โตงดงามเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ชื่อก็บอกไว้แล้วนะครับ หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์นะสมปรารถนาก็ขอให้ข้าพเจ้าและชาวพุทธทั้งหลายที่ได้ชมคลิปนี้ก็อุดมทรัพย์สมปรารถนานะครับ ผมก็ดีใจมากเลยได้มาไหว้หลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนา ไม่เคยคิด เหมือนกัน ว่าสวรรค์จะส่งเธอมา ไม่อยากเชื่อสายตา ว่าวาสนาจะได้รู้จัก จากคนที่ไม่คุ้นเคย จากคนที่ไม่เคยทัก ได้มาเป็นคนที่รักกันหมดหัวใจ แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเข้าใจ จะจดจำเธอเอาไว้ชั่วนิรันดร์ ความรักที่เลยผ่าน วันวานยังย้อนหวนคืนได้ ถ้าเราสองคนมั่นใจว่าเรายังรักกัน ต่อให้มีใครเข้ามา ต่อให้โชคชะตาไม่เข้าข้าง มันจะไม่มีอะไรมากีดขวางความรักที่ฉัน มีให้เธอ เดินชมรอบพระอุโบสถนะครับก็มีรูปปั้นท้าววิรูปักษ์ท้าววิรุฬหกครับ โอ้โห เรียกว่าอลังการงานสร้างจริงๆ มันเป็นวัดที่สวยงามเป็นความภาคภูมิใจของชาวพุทธทีเดียวนะครับท่านผู้ชมงดงามจริงๆครับ วัดนี้ วัดศรีดอนมูล การท่องเที่ยวของเมืองเชียงใหม่เนี่ยนอกจากว่าจะวิวทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่งดงามแล้วเนี่ยนะครับ วัดวาอาราม ศิลปะเอ่อโบราณ ศิลปะวัตถุโบราณสถานเนี่ยมีให้ชมมากมายเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเป็นแหล่งศิลปะวัฒนธรรมที่งดงามของล้านนา เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยเคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา เริ่มต้นตั้งแต่สมัยโน้นนะครับพญาเมงรายโน่นนะครับท่านผู้ชม เดิมอาณาจักรเชียงใหม่เป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรล้านนานะครับท่านผู้ชม เอ่อต่อมาก็มีการปกครองโดยพม่าแล้วก็ปกครองโดย รัตนโกสินทร์ครับ ในบริเวณวัดเขาก็จัดสวนไว้อย่างร่มรื่นมีน้ำตกมีต้นไม้งดงามมาก ผมจะพาท่านผู้ชมเดินบริเวณวัดนะครับ วัดก็กว้างขวางใหญ่โตมากทีเดียวจะเดินไปทางด้านหลัง หลังพระอุโบสถนี่นะครับ ภาพอันนี้เนี่ยนะครับเขาเขียนว่าต้นกาลปพฤกษ์ครับ โอ้โห เอาเป็นว่าถ้าไปสอยอะไรอธิษฐานอะไรก็คงได้ดังสมปรารถนานะครับ เป็นกุศโลบายที่นำให้ประชาชนมาเข้าวัดนะครับท่านผู้ชมได้ชมความงามและความศรัทธาก็จะตามมานะครับ การก่อสร้างเป็นศิลปะที่งดงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชม ยังทำลำธารน้ำตกไว้ละอองไอน้ำที่งดงามเยือกเย็นสวยงามครับ มีพระพุทธรูปยืนอยู่ตรงด้านหน้าพระอุโบสถเหมือนเป็นสวนธรรมอะ ทรงแสดงปฐม ทรงแสดง ยมกะปาฏิหาริย์
ได้จ้ะพี่
แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเข้าใจครับท่านผู้ชมจะต้องขึ้นมาถ่ายรูปมุมนี้ ครับ อืม โหสวยมาก แม้นโชคชะตา จะบอกว่ารักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรเข้าใจ จะจดจำเธอเอาไว้ชั่วนิรันดร์ ความรักที่เลยผ่าน วันวานยังย้อนหวนคืนได้ ถ้าเราสองคนมั่นใจว่าเรายังรักกัน ต่อให้มีใครเข้ามา ต่อยโชคชะตาไม่เข้าข้าง มันจะไม่มีอะไรมากีดขวางความรักที่ฉัน มีให้เธอ ความรักที่เลยผ่าน วันวานยังย้อนหวนคืนได้ ถ้าเราสองคนมั่นใจว่าเรายังรักกัน ต่อให้มีใคร